คุณผู้ชมครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ก็มีคำสั่งให้ย้ายผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสหลังจากเกิดเหตุคาร์บอมแฟลตตำรวจสภ.เมืองนราธิวาส โดยคำสั่งย้ายก็ลงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 ครับ สำหรับการโยกย้ายครั้งนี้นะครับพลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ก็ได้ลงนามในคำสั่งเรื่องให้ข้าราชการตำรวจรักษาราชการและ รักษาราชการแทนโดยมีรายละเอียดว่า ด้วยเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 เวลา 12:40 น.ได้เกิดเหตุคาร์บอมบริเวณแฟลตที่พักข้าราชการตำรวจเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสเป็นเหตุให้ข้าราชการและประชาชนได้รับบาดเจ็บจำนวนหลายคนและมีข้าราชการตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนาย จึงส่งผลให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวและขาดความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้การปฏิบัติราชการและการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพสามารถปฏิบัติการเชิงรุกควบคุมพื้นที่และแสวงหาความร่วมมือกับประชาชนในพื้นที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นจึงให้ข้าราชการตำรวจไปช่วยราชการและรักษาราชการ ให้พันตำรวจเอกเจฟฟรีย์สไลมานกุลผู้กำกับการสภ.เมืองนราธิวาสไปช่วยราชการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส โดยขาดจากบังคับบัญชาตำแหน่งเดิมและให้พันตำรวจเอกระนนท์สุรวิทย์ผู้กำกับการสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสรักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 เป็นต้นไปจนกว่าผู้ดำรงตำแหน่งกลับไปปฏิบัติหน้าที่หรือมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงและคำสั่งใดที่ขัดหรือแย้งกับคำสั่งนี้ให้ใช้คำสั่งนี้แทนสั่งณวันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 ครับก็เป็นอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งนะครับของฝ่ายตำรวจที่ได้ทำการย้ายผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็อยู่ในความรับผิดชอบของผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีมข่าวนะครับติดตามความเคลื่อนไหวรายละเอียดเหล่านี้ในช่วงต่อไปครับสวัสดีครับ